ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมค้ำกัน รู้ทันไม่ค้ำติด ไม้ค้ำกล้วยด้วยให้ว่าหาค้ำอยู่ ไม้คอยชูผู้คอยค้ำนำชูกล้วย ไม้ยืนค้ำนำกล้วยให้ไม่ระทวย ไม้ยืนด้วยช่วยชูกันนั้นยืนนาน กล้วยมีไม้ได้ยืนค้ำนำชูไม้ กล้วยคอยให้ไม้ยืนทรงคงค้ำนั้น กล้วยได้อยู่ชูไม้ตั้งยังอยู่กัน กล้วยสุกวันกันไม้ล้มสมค้ำชู จิตชูกายดังเหมือนไม้ได้ค้ำกล้วย กายมีด้วยช่วยชูจิตมิตรเคียงคู่ จิตกับกายหมายมิตรให้ได้เพียรชู จิตไม่อยู่ชูกายหาภาระทวย มองดอกไม้ให้สีสันผ่านสีแสง มองดอกแดงแสงนอนไก่ให้สดสวย มองดอกส้มสมสีดอกออกระรวย มองเหลืองด้วยช่วยสีตาพากลืนใจ ตามองดอกบอกดูดสีมีแปลเปลี่ยน ตาตรึงเวียนเปลี่ยนสีเฉดเจตสิกให้ ตาตีต้องคล้องอารมณ์ชมจิตไป ตาต้องในใจติดข้องต้องอารมณ์ แดงเฉดสีมีชาติร้อนร้อนจิตรื่น ส้มกลมกลืนพื้นรองแดงแสงผสม เหลืองอารามงามสว่างต่างน่าชม เขียวรื่นรมสมสุขให้สบายตา หลายมวลจิตติดตามต้องจ้องดูดอก หลายมวลออกดอกสีบานนามตามหน้า หลายมวลผ่านการหนาวให้ได้งามตา หลายมวลมาพาชมดอกออกให้ชม ลูกร้องแงแม่อุ้มพามาชมชื่น พ่อสุขรื่นตื่นเต้นมาพาสุขสม แม่ลูกพ่อคลอเคลียให้ได้อารมณ์ ตายายสมชมชวนดอกบอกเล่าดี คนดูเป็นตาเห็นดอกบอกสวยผ่าน คนดูการนานผ่านเห็นเป็นเพียงสี คนดูจิตติดตามผ่านนั่นสักมี คนดูดีที่สักเห็นเป็นสักธรรม จิตต่างต้องจ้องจิตตาพาเจตสิก จิตไม่พลิกกระดิกหาตาถลำ จิตเจ้ารู้ผู้ผสมให้จมคำ จิตไม่ล้ำนำเจตสิกพลิกไม่จม จิตธาตุรู้ดูดอกสีมีเจตสิก จิตไม่พลิกเจตสิกใส่ในอารมณ์ จิตเห็นแจ้งแห่งทางถูกสุขทุกข์สม จิตไม่ตรมขมไม่ขื่นฟื้นรู้ตน